ตัวหอยเชอรี่นะ ครับตีอะไรอะไรเฮียอะไร <laughs> อ้าวโอ้ยตกปลาเนาะโอ้ ใส่ปลาเพิ่นนะ ใส่หม้อกับเฮียวัดสองคนครับ คนที่สามคนแพงมันเห็นเนี่ย ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับตัวใหม่ไล่ปลาครับผม โอ้น้ำใส่จากหลัก เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันดีว่าจะเป็นยังไง สองคนกับเมียวัดครับมื้อนี้ นี่ครับนี่ ที่ลงไปน่าจะเป็นห้อง เจ็ดครับผม เจ็ดนี้มีสี่แล้วก็สาม ห้องสามเครื่องอันหนึ่ง ห้องสี่กันหนึ่งนะครับเนาะ เฮ้ยคัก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  เด้อเขาไปอยู่ไปกินนะสันปูสันเนี่ยว่าละว่า นี่ โอ้ยคุณกำแพงนัดกันไว้บ่แม่นมาเลยเนาะ ฮอดใส่ระบุ ตัวหอยเชอรี่นะ ปลากะพอมีอยู่ครับเพราะมันเป็นห้วยแบบ หากินทั่วไปได้นะครับเป็นห้วยสาธารณะก็ว่าได้ อยู่บ้านเพิ่นก็มาหาปูหาปลาปลามีบ่นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิมีผลงานกันบ่ครับมื้อนี้เนาะ โอ้ยเนาะให้กำลังใจเฮียวัดครับตีอะไรอะไรเฮียอะไร <laughs> อ้าวโอ้ยคักคักคัก นัดไว้ผู้หนึงก็จักอยู่ทางไหนเลี้ยวลงทงยังบ่เห็นสอดอยู่ โลเคชั่นก็ห้วยบ้านนะครับเพิ่นเอิ้น รอแต่เธอ เมื่อต่ำเลยติปล่อยมันแล่นจักหน่อยก่อนบ่ แต่มีผมว่าช่วงนั้นก็มันที่มีไม้ไผ่ตรงนั้นน่ะ ถือว่ามาบรรยากาศแล้วกันน้ำเย็นดีเป็นไงบ้างมีอาการบ้างไหมเดี๋ยว อันนี้จะเป็น ม่องเจ็ด ทางนะจักหน่อยตัวบิ๊กบิ๊กใส่จักหน่อยครับเนี่ย แล้วยังมีม่องสามอีกเป็นปะม่องสามม่องสี่อยู่ แต่ว่าขาเนี่ยเจอเนี่ยหญ้ายังก็คมเปล่าติ โอ้ยอย่าไปถามเลยทีนะ คมเปล่านี่ที่ถึงก้มเบิ่งนี่ซอยหมดครับ โอ้ นี่ ตัวปลาเนาะโอ้ งามอยู่ครับแต่ว่าเนี่ยต้องเอา สี่เส้นลงอย่างที่ได้การครับเนี่ยปลาตัวปลา ฟึบนี่ครับตัวปลางามอยู่งามอยู่เพียงแต่ว่าใส่ปลาเพิ่นนะ เขาต้อง ในการนี่มีโตอยู่ครับ นี่
ปลาแบบนี้
น้อยไม่แห้วนี่บ่ละความพยายามต้องสำเร็จครับผม <laughs> ไม่มากก็น้อยอย่างน้อยไม่แห้วครับผมนี่เอาละ กันใส่ม่องนะครับปลาปรากฏว่า ม่องแรกครับม่องเจ็ดน่ะปลาใหญ่มันไม่ค่อยหลายนะไม่ค่อยแล่นเนาะ ได้ไปสูตรไปตัวนึงครับ วันนี้มาเจอ ม่องสามเครื่องหรือสี่นี่ครับนี่ มีโตมีผลงานอย่างสวยเลยครับ นี่ปลาหมอแม่น้ำใหญ่ที่สุดในแม่น้ำก็มา นี่โอ้มันต้องแบบนี้เขาเอิ้นว่าม่องเมียวดา นี่
โอ้ใหญ่หลายปลดก็บ่ออก
บรรยากาศหาโมง <laughs>
ใหญ่หลายปลดก็บ่ออก
โอ้ย
โอ้
เอาครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ BL Channel กับเฮียวัดนะครับมื้อนี้สองคนหาอยู่หากินตามฤดูกาลมันมานอยู่ครับ ปุ่นปลดป่ากันครับสิค่ำแล้วประมาณสัก4 โมงกว่า5 โมงครับฟ้าวเข้าบ้านพอได้อยู่ได้กินครับบ่หลายก็พอได้อยู่ได้กิน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BL Channel แล้วก็เฮียวัดโคกหนองนาตระกูลสิงห์โม